รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับบ่าวต้นคนเกินร้อยรายการบ้านบ้านวาไรตี้ครับมื้อนี้เฮาก็สินำสาระความบันเทิงมาฝากมาต้อนพี่ๆน้องๆนะครับให้มาม่วนซื่นโฮแซวกันมื้อนี้บ่าวต้นคนเกินร้อยก็สินำศิลปินน้องใหม่นะครับเจ้าของผลงานเพลงสงกรานต์อวสานฮักอ๋อคือว่าจังสันเนาะสงกรานต์นี่ถือเมียทิ่มเจ้า <laughs> ข่อยบอกแล้วให้ซื้อผลิตภัณฑ์ดับเบิลแม็กพัดนะครับมากินมาลองใส่เบิ้งเจ้าบ่เสียข่อยมันก็เป็นจังสั้นละนะครับผมนี่คือศิลปินนะครับจากค่ายพี่พี่เรคคอร์ดนะครับ เพิ่นซื้อหยังตีเดี๋ยวตั้งกลับมาคุยกันครับ
ลาไปกับเขาละบ่ น้อง คนที่เคยหมายปองก็คือน้องเจ้าคนดี ผู้ที่เคยจูจี บอกหากันในมือนั้นสงกรานต์พ้นแล้วจางหาย สัญญาหักที่เว้าไว้ อายยังจื้อบอกเคยจาง ไปอยู่ใส่แล้วนอนางคือทิ่มป่า กันคักเกิดแอ สงกรานต์ปีนี้น้องคนดีบ่มาหาหรือลืมแล้วว่าสัญญาที่เคยหักมัน เจ้าไปกับเขาทิ้งให้เราจาบัน น้องคงลืมวันที่เคยสุขสันต์สงกรานต์ผ่านมา แนมเบิ่งฟ้าเห็นนกกับกาบินเสินวนวนแนมเบิ่งฟ้าเห็นนกกับกาบินเสินวนวนคือกับเขาพาเจ้าไปซ่อนละไปลีบันไดทิมไอ้ไว้ใต้ห่มสำสาเจ้าบ่มาน้ำตารินย่อยหนีไปจ้อยไปมิดซีดีหนีไปจ้อยไปมิดซีดีคือเฮ็ดจังสี่กับอ้ายนอนาง ลืมความอ้างว้างหรือลืมทางกลับมาแล้วนอทิ้งคนให้รอ คักหนอจึงทำกันได้ สงกรานต์ปีนี้คนดีมีแฟนใหม่คือเฮ็ดกันได้เจ็บใจแท้นอนอนางเจ้ามาลาร่างบอกแยกทางกันซาเพราะว่าน้องนั้นนาเจอคนฝากชีวิตได้ เขาเป็นอาเซียร่ำรวยและดีต่อใจ น้องจึงมอบกายถวายให้เขาอำแพง แทงสาลาเอามีดนั่นนาขาอายสากรแทงสาลาเอามีดนั่นนาขาอายสากรจังค่อยไปกับเขาอ่อนตอนอ่อนตอนละอ่อนตอนอ่อนตอนละตอนอายเบิดลมยาตัวต้มตอนอายยังดีอย่าไปมีสองสามมาสอนบทละครบทเศร้าหักสองเฮาจบลงให้ผ่านอดีตรักสงกรานต์อวสานหักสิ้นสุดแล้วแม่นต่อกันนับจากวันนี้ไม่มีเจ้าให้สุขกับเขาสาเด้อเด้อน้องสัมพันธ์เฮาสองมันจบแล้ว จบลงแล้ว
จบไปพี่น้องครับจากศิลปินน้องใหม่ในวงการพี่น้องครับชื่อเพิ่นว่า บอย ยุทธนา นะครับผมจากค่ายพี่ๆเรคคอร์ดครับสงกรานต์อวสานฮักนะครับโศกเศร้าไปน้ำเพลินวังหันนะครับพี่น้อง <laughs> ผลิตภัณฑ์ DBMP Double Max Plus นะครับซอยนะครับเสริมสร้างนะครับร่างกายให้แข็งแรงนะครับซอยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เฮ็ดให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับคันเลือดไหลเวียนอีกมันก็เสียให้ร่างกาย ดีทุกอย่างนะครับสมองโล่งนะครับเป็นว่าจังสั้น นี่โปรโมชั่นครับกับปุกเล็ก30แคปซูลราคา 1,250 บาทแถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ2หลอดครับ กระปุก60แคปซูลราคา 2,200 บาทแถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ3หลอดบวก DBMP แบบพกผ้า1แผงบวกกาแฟสำหรับท่านไส้อีก4ซองครับ พิเศษครับสำหรับร้อยสายแรกครับเลือกของแถมได้1อย่างจาก3อย่างมีน้ำหอมฟรีโรโมน1ขวดหรือกางเกงบ็อกเซอร์1ตัวหรือสิเป็นเจลนวดท่านชาย1หลอดครับ2กระปุก120แคปซูลราคา 3,800 บาทแถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ6หลอด DBMP แบบพกผ้า2แผงกาแฟสำหรับท่านไส้อีก8ซองเลยทีเดียว พิเศษครับสำหรับร้อยสายแรกครับเลือกรับของแถมได้1อย่างจาก3อย่างมีน้ำหอมฟรีโลโมน2ขวดหรือกางเกงบ็อกเซอร์2ตัวหรือสิเป็นเจลนวดท่านไส้2หลอดเด้อพี่น้องเด้อโปรเจลเอที่ DBM ซื้อ1หลอดนะครับราคา 1,500 บาท2หลอดราคา 2,500 บาทกาแฟ DBMP โปรซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคา 1,550 บาท และก็ตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับ DBMP ชนิดน้ำ12 หลอดราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นพี่น้องครับสนใจสั่งซื้อที่เบอร์โทรศัพท์ 085 429 7111 หรือ LINE แอด DBM 6600 ฝ้าวสั่งเด้อพี่น้องเด้อและก็เฮาสิแนะนำนะครับพี่น้องครับศิลปินอีกหนึ่งค่ายก็แล้วกันครับพี่น้องครับนั่นคือน้องส้มพรพัฒน์อินดี้ไทยแลนด์ครับเจ้าของผลงานเพลงที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ครับนะครับเพิ่นเป็นสาวน้อยรถแห่นะครับมหัศจรรย์บ่มหัศจรรย์ก็ต้องไปติดตามรับชมรับฟังครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ดีดดองดีดดองดีดดอง ไปจวดกันเลยพี่น้องครับจัดไป
เจ้าภาพศรัทธาอีพ่อผู้ใหญ่ใจดีงานบุญประจำปีจ้างรถแห่มางานเชิญพ่อเชิญแม่จูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนควงแขนมาม่วนกันออกมาโยกมามัน เต้นกันให้ถึงใจ อยากได้เพลงใดสิจัดให้ตามคำขอสิให้โอละนอแบบลำเดินกะลำใดผู้บ่าวเมียเผลอกะเทยน้อยกะเทยใหญ่ถึกอกถึกใจ เต้นกันไงงอ เอาดีดองดองดีดองดองดีดองดองเต้นใส่เสียงกลองดีดองดองดีดองดองเต้นตามทำนองดีดองทั้งลำสิงลำยาว เอาดีดองดองดีดองดองดีดองดองสาวโสดไว้ทองแก่งไว้รุ่นหนุ่มสาวขาลอขาเซินทั้งสายมวนสายเมาสาวมาปลายสิพายาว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 เอาดีดอดีดอง มือนี้เต็มวงกับรถแห่คันใหญ่ทั้งเครื่องเสียงเครื่องไฟจัดใหญ่มาเลยจ้าเอาใจไว้รุ่นถึกใจเพิ่นจ้างมาซอยเป็นแห้งใจซอยเชียร์เนเด้อค่ะดันให้เป็นซุปตา ลาสิพาดีดอง อยากได้เพลงใดสิจัดให้ตามคำขอสิให้โอละนอแบบลำเดินกะลำใดผู้บ่าวเมียเผลอกะเทยน้อยกะเทยใหญ่ถึกอกถึกใจ เต้นกันไงงอ เอาดีดองดองดีดองดองดีดองดองเต้นใส่เสียงกลองดีดองดองดีดองดองเต้นตามทำนองดีดองทั้งลำสิงลำยาว เอาดีดองดองดีดองดองดีดองดองสาวโสดไว้ทองแก่งไว้รุ่นหนุ่มสาวขาลอขาเซินทั้งสายมวนสายเมาสาวมาปลายสิพายาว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 เอาดีดอดีดองดีดองดองดีดองดองดีดองดองเต้นใส่เสียงกล องดีดองดองดีดองดองเต้นตามทำนอง ดีดดองทั้งลำซิ่งลำยาว เอาดีดดองดองดีดดองดองดีดดองดองสาวโสดไว้ทองแก้งวัยรุ่นหนุ่มสาวขาโลขาเซินทั้งสายมวนสายเมาสาวมาปลายสิพายาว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 เอาดีดดอดีดดอง
ดีดดองดีดดองดีดดองอยู่นะ <laughs> โอ้ยมวนมวนมวนนะครับหนารถแห่นี่โอ้ยมิวสิกเพลงนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยกระทอกกระเทยนะครับเต้นหนารถแห่นี่มวนสะมวนไส้เลยพี่น้องครับดีดดองศิลปินน้องส้มพระรพัฒน์อินดี้ไทยแลนด์ฝากน้ำกันแล้วกันพี่น้องครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ DBMP Double Max พัดนะครับผลิตภัณฑ์สำหรับคุณผู้ชายนะครับที่เดี่ยวแรงบ่มีครับอันการบ้านการเลื่อนบ่ทำหน้าที่เมียก็เลยตีก็เลยว่านะครับฝากเนี่ยก็แล้วกัน DBMP Double Max พัดนะครับสำหรับผู้ใดที่มีลูกยากนะครับกินไปนะครับสิซอยเสริมสร้างเขาเรียกว่าอันน้ำอสุจิให้มันเพิ่มขึ้นนะครับมันก็สิง่ายต่อการมีลูกส่วนตัวพี่น้องครับ นี่โปรโมชั่นครับกับปุกเล็ก 30 แคปซูล ราคา 1,250 บาทแถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 2 หลอดครับ กระปุก 60 แคปซูล ราคา 2,200 บาท แถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 3 หลอด บวก DBMP แบบพกผ้า 1 แผง บวกกาแฟสำหรับท่านไส้อีก 4 ซองครับ พิเศษครับสำหรับร้อยสายแรกครับ เลือกของแถมได้1อย่างจาก 3 อย่าง มีน้ำหอมฟรีโรโมน 1 ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ 1 ตัว หรือสิเป็นเจลนวดท่านชาย 1 หลอดครับ 2 กระปุก 120 แคปซูล ราคา 3,800 บาท แถมฟรี DBMP ชนิดน้ำ 6 หลอด DBMP แบบพกผ้า 2 แผง กาแฟสำหรับท่านไส้อีก 8 ซองเลยทีเดียว พิเศษครับสำหรับร้อยสายแรกครับ เลือกรับของแถมได้1อย่างจาก 3 อย่าง มีน้ำหอมฟรีโลโมน 2 ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ 2 ตัว หรือสิเป็นเจลนวดท่านไส้ 2 หลอดเด้อพี่น้องเด้อโปรเจลเอที่ DBM ซื้อ 1 หลอดนะครับ ราคา 1,500 บาท 2 หลอดราคา 2,500 บาท กาแฟ DBMP โปรซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ราคา 1,550 บาท และก็ตัวสุดท้ายครับพี่น้องครับ DBMP ชนิดน้ำ 12 หลอด ราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นพี่น้องครับ สนใจสั่งซื้อที่เบอร์โทรศัพท์ 085-429-7111 หรือ Line @DBM6600 ฝ้าวสั่งเด้อพี่น้องเด้ออีกหนึ่งผลงานเพลงทรงไทยในช่วงนี้ครับ ผมขอฝากผลงานเพลงนะครับจากศิลปินนะครับยศพินโยนะครับจากค่ายนาเล่าเรคคอร์ด ผลงานเพลงที่กำลังสั่งซื้อเสียงในตอนนี้นะครับนั่นก็คือผลงานเพลงที่มีชื่อว่า นกเขาตู้นะครับไปติดตามรับชมกันแล้วกันครับ
นกเขาตู้พรากคู่ก็ยังคัน กาโตดำพรากอังยังอำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเดาจากคอนเจ้าบินจรบ่คืนหลัง ความหักที่อายให้เจ้า มันแก่นคือจังเสาเข็ม ก็คือจังเกลือที่บ่เศร้าเข็ม คือจังแก้วตาในดวงใจ ให้อภัยเจ้าตั้งหลายเทื่อ บ่น่าเสือเจ้าสิไลลืมง่ายได้เป็นพญาขี่สร้างโตใหญ่บัดลืมจอยผู้ยางนิน ปานปอยเอียนลงตม คือบ่สมกับที่อายหักคือขี่ใส่ใจคือสร้างมาเฮ็ดกันคักกินอิ่มแล้วก็แซวนี่ นกเขาตู้พระคู่ก็ยังคัน กาโตดำพระอังยังอำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเดาจากคอนเจ้าบินตอนบ่คือ หลัง ได้กินก้อยเจ้าลืมแจวแพล้วพา กินผ้าเงินผ้าคำเจ้าสร้างลืมอายใส่เจ้าว่าสิหากันจนตายเจ้าบอกแค่ว่าไผสิเป็นจังใดหักสุดท้ายก็แค่ลูก ปานปล่อยเอียนลงต้ม คือบ่สมกับที่อายหักคือขี่ใส่ใจคือสร้างมาเหตุกันคักกินอิ่มแล้วก็เศร้านี่ โอ้ ยนกเขาตู้พระคู่ก็ยังขัน กาโตดำพระอังยังอำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเดาจากคอนเจ้าบินจรบอกคือ หลัง ได้กินก้อยเจ้าลืมเจวแพลวพา กินผ้าเงินผ้าคำเจ้าสร้างลืมอายใส่เจ้าว่าสิหากันจนตายเจ้าบอกแค่ว่าไผสิเป็นจังใดหักสุดท้ายก็แค่ลูก ลานางเอ้ย10 ปีกสิทาเศร้าพรรษากสิอยู่คันบ่ได้เป็นคู่กอดกายอยู่เคียงมนมีไม่ซ่อนอ่อนอ้อยแต่ทั้งเขาเจ้าไปลงหัวเมาบ่เคยสนใจเอ้ยเลย นกเขาตู้พระคู่ก็ยังขัน กาโตดำพระหังยังอำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเดาจากคอนเจ้าบินจรบอกคือ หลัง ได้กินก้อยเจ้าลืมเจวแล้วพักกินผ้าเงินผ้าคำเจ้าสร้างลืมอายใส่เจ้าว่าสิหากันจนตายเจ้าบอกแค่ว่าไผสิเป็นจังใดหักสุดท้ายก็แค่ลูก นกเขาตู้พระคู่ก็ยังขัน กาโตดำพระหังยังอำหอนเจ้าผู้นกกระแดดเดาจากคอนเจ้าบินจรบอกคือ หลัง ได้กินก้อยเจ้าลืมเจวแล้วพักกินผ้าเงิน
นกเขาตู้ภาคคู่กันยังขันกาตัวดำโอ้ยมวนครับพี่น้องครับยศพินโยนะครับจากค่ายนาเล่าเรคคอร์ดนะครับฝากผลงานเพลงนกเขาตู้ช่วงนี้ครับพี่น้องครับมวนซืนโฮเซลกันคักขนาดเลยนะครับจากศิลปินท่านนี้มาจากบุรีรัมย์พุ่นนะนะครับฝากน้ำแนกกันแล้วกัน ช่วงท้ายสุดแล้วพี่น้องครับเวลาเบิดเวลานะครับบ่าวต้นคนก็เลยก็ต้องขอฝากรายการบ้านบ้านวาไรตี้ไว้น้ำแนกกันแล้วกันนะครับ ออกอากาศทุกวันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าฮอด 10 โมงครึ่งนะครับทางช่อง Baan Baan TV จานดำ PSI ช่อง 73 นะครับติดตามรับชมกันได้ทุกมือนะพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวต้นคนก็ลอยก็ต้องกล่าวคำว่า ลาก่อนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus